Polyethylene Films Bags ถุงพลาสติกโพลีเอทิลีน เป็นฟิล์มโพลีเอทิลีนประเภทชั้นเดียว เป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับการบรรจุชิ้นงานทั่วไป สามารถผลิตเป็นฟิล์มได้หลากหลายสี และพิมพ์ลวดลายบนฟิล์มได้ ผลิตภัณฑ์มีหลายรูปแบบเช่นถุงม้วนและแผ่นฟิล์ม ที่มีความหนาตั้งแต่ สามสิบถึงสองร้อย ไมครอน JIS Z หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดจุดสี่ Seal Strength of Polyethylene Films Bags คือวิธีทดสอบมาตรฐานสำหรับความแข็งแรงของซีลบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน สวัสดีค่ะ ไมค์จาก เทค ควอลิตี้ นะคะ ในวันนี้ไมค์มาพร้อมกับเครื่อง BRAVO Universal Testing Machine Model MTS-E Prime ซึ่งตัวนี้จะมี Capacity อยู่ที่ หนึ่ง กิโลนิวตัน Cross Head Travel หนึ่งพันสามสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการทดสอบ Seal Strength ทดสอบตามมาตรฐาน JIS Z หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดจุดสี่ ซึ่งการทดสอบจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ โดยการทดสอบในวันนี้จะทำการทดสอบตามมาตรฐาน JIS Z หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดจุดสี่ โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจาก Library ได้เลย หรือจะกำหนดเองโดยผู้ใช้ก็ได้เช่นกัน สะดวกและง่ายมากๆเลยนะคะ และอุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ Vice Grip และเลือกใช้ Load Cell Capacity ที่ ห้าร้อย นิวตัน ตัด Specimen กว้าง สิบห้า มิลลิเมตร ความเร็วในการทดสอบ ห้าร้อย มิลลิเมตรต่อนาที จากการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load คือค่าแรงดึงสูงสุดมีหน่วยเป็นนิวตัน Seal Strength คือค่าความแข็งแรงของรอยซีลได้มาจากแรงหารความกว้างของชิ้นงานที่เราตัด มีหน่วยเป็นนิวตันต่อมิลลิเมตร และ Elongation at Break คือการยืดตัวณจุดขาด คิดเป็นร้อยละการยืดตัวของวัตถุที่จุดขาด เมื่อเปรียบเทียบความยาวเริ่มต้น มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ BRAVO Universal Testing Machine Model M T S E Prime มาพร้อมกับหัว grip และ fixture ที่รองรับการทดสอบวัสดุได้หลากหลายประเภท เช่น พลาสติก ยาง ไม้ เหล็ก อาหารบรรจุภัณฑ์ และควบคุมการทำงานผ่าน BlackHole Software ที่สามารถอ่านค่าการทดสอบได้ในทันที อีกทั้งยังสามารถ Export ไปยัง Excel พี ดี เอฟ ได้จากการสั่งการผ่านโปรแกรมโดยตรง ใช้งานง่าย มาพร้อมกับไลบรารีที่ครอบคลุมทุกการทดสอบ และยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้ลูกค้าทราบถึงการใช้งานหัววัดในแบบต่างๆ พร้อมกับวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบต่างๆ ได้โดยตรงจาก BlackHole Software และยังสามารถอ่านกราฟได้หลากหลายรูปแบบ เช่น Multi Graph ดู X Axis เพื่อการวิเคราะห์ที่หลากหลาย สะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งผลที่ได้จากการทดสอบจะสังเกตได้ว่า หนึ่ง รอยซีลแยกออกจากกัน แสดงว่ารอยซีลนี้สามารถดึงให้หลุดออกจากกันได้ตามแรงที่เหมาะสม สอง ขาดบริเวณรอยต่อของซีล แสดงว่าความแข็งแรงของรอยซีลมีมากกว่าความแข็งแรงของฟิล์ม และ สาม ขาดที่เนื้อฟิล์ม แสดงว่าความแข็งแรงของรอยซีลมีมากกว่าความแข็งแรงของฟิล์ม หรือเราจับชิ้นงานห่างเกินไป ทำให้ฟิล์มยืดตัวไป และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการทดสอบ Tensile Strength ของ Seal Strength of Flexible Barrier Materials ด้วยเครื่อง Universal Testing Machine Model M T S E Prime ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอและ Description ได้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เทค ควอลิตี้ ด้วยนะคะ